สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่องการเขียน SFD กับ BMD ของคานนะคะ โดยที่ให้นักเรียนเปิดไปในตัวอย่างที่ 4.1 นะคะ ตัวอย่าง 4.1 โจทย์บอกว่าจงเขียน SFD ก็คือ Shear Force Diagram หรือ Diagram ของแรงเฉือนนะคะ และ BMD ก็คือไดอะแกรมของโมเมนต์ดัดนะคะของคาน ช่วงเดียวยาว 5 เมตร รับแรง 20 กิโลนิวตันนะคะ พร้อมทั้งหาขนาดและตำแหน่งของโมเมนต์ดัดสูงสุดนะคะ อันนี้ก็เป็นคานช่วงเดียว มีแรงกระทำแบบจุดก็คือ 20 กิโลนิวตัน จาก A ไป B นะคะ คานยาว 5 เมตรด้วยกัน ทีนี้เรามาดูขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือการเขียน Free Body Diagram ของคาน ก็คือเขียนแผนภาพอิสระของคานนะคะ โดยเอาจุดยึดออก พอเราจุดยึดออกนะคะ จุดรองรับ เราก็ใส่ A B อันนี้เป็นคาน AB นะคะ แล้วก็มีแรงกระทำ 20 กิโลนิวตันนะคะ ตรงจุด A เราก็ใส่ RA ตรงจุด B เราก็ใส่ RB RA กับ RB ก็คือแรงปฏิกิริยาหรือแรงต้าน หรือพูดง่ายๆคือเหมือนเสานะ เหมือน A กับ B เนี่ยเหมือนเสาที่รองรับคานตรงนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเสาตัวหนึ่งแล้วตรงนี้ 2 เมตร ตรงนี้ 3 เมตรนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการหาค่าแรง RA RB 2.1 การทำสมดุลโมเมนต์นะคะ ให้ A เป็นจุดหมุน ทีนี้ เวลาเราทำสมดุลมันจะมีเงื่อนไขของการสมดุลนะคะ ก็คือซิกมา MA เท่ากับ 0 ก็คือผลรวมของโมเมนต์ที่จุด A มีค่าเท่ากับ 0 โมเมนต์คืออะไร โมเมนต์คือแรงคูณระยะทางจากแรงจนถึงจุดหมุนนะคะ ระยะทางจากแรงจนถึงจุดหมุนทีนี้ นักเรียนดู จาก A มา B มีแรงกระทำ 20 กิโลนิวตันนะคะ โมเมนต์ก็คือแรง ทีนี้แรงนักเรียนจะดูว่ามันมีแรงขึ้นกับแรงลง ในที่นี้ถ้าแรงมีทิศขึ้น เป็นบวก แรงมีทิศลงเป็นลบนะคะ ดูเครื่องหมายนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ก็คือแรง ดูในรูปแรงก็มี A กับ B เราก็เอา RA RB มาใส่ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ A กับ B เราให้ A เป็นจุดหมุน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหมุนนะคะ ถ้าตรงใดเป็นจุดหมุนแรงจุดนั้นจะเป็นศูนย์ ครูปิดไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นในคานมีแรงอะไร ในคานก็มีแรง RB กับ 20 2แรงนะคะ เราก็เอา RB กับ 20 มาเขียนตรงนี้นะคะ ปิดแรงนี้ไว้ RB กับ 20 20 แรงลงเป็นลบนะคะ RB แรงขึ้นเป็นบวก อันนี้เป็นลบแรงลง แล้วก็คูณด้วยระยะทาง ระยะทางจาก B จนถึงจุดหมุน B อยู่นี่ เพราะฉะนั้นจุดหมุนอยู่นี่ ถึงจุดหมุนก็คือ 5 เมตร ก็คูณ 5 เมตร ต่อไป 20 ระยะจาก 20 จนถึงจุดหมุนก็คือ 2 เมตร เราก็เอา 2 เมตรมาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็คูณกัน 20 คูณ 2 ก็เป็นลบ 40 กิโลนิวตันเมตร อันนี้เหมือนเดิม RB คูณ 5 เมตร เราจะหา RB อันนี้เท่ากับ 0 นะคะ เพราะนั้นกลับสมการลบย้ายมาเป็นบวก 5 จากคูณย้ายมาหาร 40 นะคะ จากลบย้ายมาเป็นบวก 5 จากคูณย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นหน่วยตัดกัน เมตรบนกับล่างตัดกัน คำตอบก็คือ 8 กิโลนิวตัน ต่อไป 2.2 2.2 เมื่อกี้เราทำสมดุลโมเมนต์นะคะ 2.2 คือสมดุลแรง แรงขึ้น ทีนี้ให้นักเรียนดูรูป แรงขึ้นมันจะมี2แรงคือ A กับ B เอามาเขียนทั้งคู่นะคะ เงื่อนไขก่อน ผลรวมของแรงในแนวแกน y มีค่าเท่ากับ 0 ก็คือแรงขึ้นกับแรงลงนะคะ รวมกันมีค่าเท่ากับ 0 จากรูปก็คือ A กับ B ขึ้นก็เป็นบวก อันนี้นะคะ A กับ B ขึ้นเป็นบวก 20 แรงลงเป็นลบ 20 นะคะ มันลงก็เป็นลบ แล้วให้เท่ากับ 0 RA ไม่รู้ RB เป็น 8 8 ลบ 20 ก็เหลือลบ 12 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น RA มีค่าเท่ากับลบ ก็ย้ายมาก็เป็นบวก แล้วนักเรียนก็มาเขียนฝั่งนี้นะคะ RA 12เรามาเขียนตรงนี้ 12 RB 8เอามาเขียนนะคะ RA 12 RB 8 เสร็จแล้ว ก็เขียนขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 ก็คือเขียน SFD Shear Force Diagram โดยให้แกน x แกนนี้แกน x แกน x ก็จะเป็นความยาวคานหรือระยะคาน แกน y ข้างบนนะคะ ข้างบนเป็นแรงเฉือน เรียกว่า vertical shear หรือตัว V แรงเฉือนนะคะ ต่อไป เวลาเขียนนะคะ เราจะเริ่มที่ เริ่มต้นที่ 0 ตรงนี้นะคะเป็นจุด 0 แล้วเวลาเขียนก็ต้องมาจบที่ 0 นะคะ เริ่มจากซ้ายไปขวาเสมอวิธีการเขียนนะคะ เมื่อกี้ครูลืมตีเส้นตรงนี้ เดี๋ยวขอตีเส้นแป๊บหนึ่ง วิธีการนะคะ เริ่มจากจุด 00 ตรงนี้ แล้วก็มีแรงดันไปเท่ากับ 12 กิโลนิวตัน นักเรียนก็ลากขึ้นไป 12 แล้วก็เขียน 12 kN มีแรงลากขึ้นดันขึ้นนะคะ ช่วงจากตรงจุดหมุนตรงจุด A ไปถึง 20 ตรงนี้ไม่มีแรงกระทำนักเรียนก็ลากขนานไป พอมีแรงดันลงก็ลากลง ทีนี้อยากรู้ว่าตรงนี้ลากลงมาเท่าไหร่นะคะ แรงดันขึ้นเท่ากับ 12 เป็นบวก แรงดันลงเท่ากับ 20 เป็นลบ เพราะฉะนั้นก็คือลบ 8 กิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นข้างล่างก็ลากมาเท่ากับลบ 8 ตรงนี้นะคะ ก็เป็นลบ 8 กิโลนิวตัน ต่อไปจากแรง 20 ตรงนี้เนี่ย ไปถึงจุด B ไม่มีแรงก็ลากขนานไป ต่อไปเจอแรง RB ดันขึ้น 8 ก็ลากขึ้นไปเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือลบ 8 ตรงนี้ บวกกับ 8 ข้างบน ก็เท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้คือ 0เริ่มใหม่นะคะ แรงดันขึ้น 12 ลากขึ้น 12 ไม่มีแรงลากขนาน มีแรงดันลงลากลง ทีนี้อยากรู้มันลงขึ้นมาเท่าไหร่ก็เท่ากับ12 เป็นบวกนะคะ 20 แรงลงเป็นลบ ก็ 12 ลบ 20 ก็ได้ลบ 8 พอไม่มีแรงก็ลากขนานไป มีแรงดันขึ้นก็ลากขึ้น ดันขึ้นไป 8 เมื่อกี้ลบ 8 ลบ 8 บวก 8 ก็เป็น 0 นะคะ กราฟที่ได้เหนือแกน x ก็จะเป็นบวกนะคะ ใต้แกนก็เป็นลบ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการเขียน BMD Bending Moment Diagram เริ่มที่ 0 เหมือนกัน แกน x ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นความยาวคาน แกน y ก็จะเป็นโมเมนต์ดัด ตัว M นะคะ โมเมนต์ดัด วิธีการลากเส้น ถ้าโมเมนต์ M ที่ได้ M ตัวนี้นะคะ ที่ได้เป็นบวก ลากเฉียงขึ้น ถ้าเป็นลบก็ลากเฉียงลง ที่ครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะลาก M นักเรียนต้องหาโมเมนต์แต่ละตัวออกมาก่อนจากพื้นที่ที่เรามีตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรามีพื้นที่อยู่2พื้นที่ด้วยกัน พื้นที่คือแรงคูณระยะทาง หรือเท่ากับโมเมนต์นั่นเอง โมเมนต์คือแรง แรงคือ 12 ระยะทางก็คือ 2 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์รูปแรกมีค่าเท่ากับ แรงคือ 12 คูณระยะทางคือ 2 เมตร ก็เท่ากับ 24 กิโลนิวตันเมตร ต่อมารูปร่างนะคะ M รูปร่าง แรงก็คือลบ8ตรงนี้ คูณระยะทางคือ 3 เมตร ก็เท่ากับลบ24 กิโลนิวตันเมตรนะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาโมเมนต์2ตัวมาเขียนนะคะ เริ่มจาก 0 โมเมนต์อันนี้บวก 24 ลากขึ้น ตรงจุดนี้นะคะ ลากขึ้นไป เท่ากับ 24 กิโลนิวตันเมตร ต่อมาลงลบ 24 บวกลากเฉียงขึ้นเพราะฉะนั้น ลงก็ลากเฉียงลง เพราะฉะนั้น24ตรงนี้นะคะลบกับ24ตรงนี้24ลบ24ก็เป็น0นักเรียนก็ลากมาที่0ตรงนี้นะจุด0เพราะฉะนั้นพื้นที่เหนือแกนก็เป็นบวก โจทย์มันให้เขียน sfd กับ bmd อันนี้เราเขียนแล้ว sfd แล้วก็ bmd พร้อมหาโมเมนต์ดัดสูงสุดของคาน โมเมนต์ดัดสูงสุดก็คือ24กิโลนิวตันเมตรนะคะเพราะฉะนั้น M max โมเมนต์ดัดสูงสุดมีค่าเท่ากับ24กิโลนิวตันเมตร เดี๋ยวครูจะถ่ายแล้วก็ให้นักเรียนลอกใส่สมุดนะคะ มาต่อตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่ 4.2 นะคะจงเขียน sfd และ bmd ของคานช่วงเดียวมีแรงมากระทำดังรูปนะคะ ให้หาขนาดและตำแหน่งของโมเมนต์ดัดสูงสุด ทีนี้ในรูปมันก็จะมีจุด A จุด B แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือเขียน Free Body Diagram ของคาน ระยะทางก็จะมี3เมตร1เมตรแล้วก็2เมตรนะคะคานยาวทั้งหมด6เมตรด้วยกัน ที่จุด A เราก็ใส่แรงปฏิกิริยา RA ตรงนี้นะคะ จุด B เราก็ใส่แรง RB พอเราเขียน Free Body เสร็จแล้วขั้นตอนที่2ก็คือการทำสมดุลนะคะ มีสมดุลโมเมนต์ เหมือนขั้นตอนแรกนะคะให้ A เป็นจุดหมุน อันนี้เป็นจุดหมุน เงื่อนไขของสมดุลโมเมนต์นะคะคือผลรวมของโมเมนต์ที่จุด A ผลรวมโมเมนต์ ที่จุด A มีค่าเท่ากับ0นะคะ โมเมนต์คืออะไรโมเมนต์ก็คือแรง คูณระยะทาง เป็นระยะทางจากแรงจนถึงจุดหมุนนะคะ ที่นักเรียนดูรูปค่ะ ในรูปนะคะมันจะมีแรงลงทั้งหมด2แรงด้วยกันก็คือ20กับ10นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาใส่20เป็นลบนะคะ กับแรง10แรงลงเป็นลบทั้งคู่ ขึ้นคือจุด B ขึ้นนะคะ เราให้ A เป็นจุดหมุนเพราะฉะนั้นเราต้องปิดจุดนี้ไว้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงทั้งหมด3แรงที่เราไปใส่ในวงเล็บคือ20 10แล้วก็ RB เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา RB มาใส่ในวงเล็บตรงนี้ พอเราได้แรงเสร็จแล้วเราก็คูณ เราก็ใส่เครื่องหมายคูณนะคะ เพราะโมเมนต์คือแรงคูณระยะทาง ระยะจากแรงจนถึงจุดหมุนก็คือจากแรง RB ตรงนี้นะคะ ถึงจุดหมุนก็คือ 6 เมตร ต่อไประยะจาก 20 จนถึงจุดหมุนคือ 3 เมตรนะคะ ตรงนี้ และระยะจาก 10 เมตรโทษค่ะ 10 กิโลนิวตันจนถึงจุดหมุนนะคะ ก็คือ3บวก1ก็คือ 4 เมตร จากนี้นะ จาก 10 จนถึงจุดหมุน ก็เป็น 1บวกอีก 3 ก็เป็น 4 นะคะ แล้วนักเรียนก็มาคูณกัน ลบ 20 ก็คูณ 3 ก็เป็นลบ 60 ลบ10คูณ4ก็เป็นลบ 40 หน่วยก็จะเป็นกิโลนิวตันเมตร เท่ากับ 0 อันนี้เขียนเหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรมัน ลบ 40กับลบ 60 ก็เป็นลบ 100 นะคะ เท่ากับ 0 อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิม RB คูณ 6 เมตร พอนั้นเราหา RB กับสมการนะคะ ลบย้ายมาเป็นบวก 6 จากคูณก็ย้ายมาหาร แบบนี้ หน่วยเหมือนกันก็ตัด เอา 100 นะคะ หารด้วย 6 ก็ได้เป็น 16.67 กิโลนิวตันนะคะ